ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของนกยักษ์จากตำนานอาหรับนะครับชื่อของมันคือ Rukh เรื่องของมันจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ Rukh หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Roc Rukh เป็นนกยักษ์จากตำนานของอาหรับและเล่ากันว่ามันตัวใหญ่เสียจนบังพระอาทิตย์มิดเมื่อมันบินผ่านขาของมันขาหนึ่งใหญ่เท่ากับขาไก่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดขามันจะออกล่าช้างมาให้ลูกของมันกินทุกวันทุกครั้งที่มันออกบินปีกของมันจะสะบัดอย่างรุนแรงทำให้เกิดพายุและฟ้าแลบจากตำนานบางเรื่องของอาหรับบอกว่า Rukh จะไม่มีวันหยุดยืนบนพื้นโลกเว้นเสียจากบนภูเขา Qaf สำหรับอีกตำนานหนึ่งบอกว่า Rukh อาศัยอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในมหาสมุทรอินเดียและมันมักจะบินไปที่อินเดียคาบสมุทรอาระเบียนและแอฟริกาเพื่อหาอาหารเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Rukh อินทรียักษ์หรือนกยักษ์จากตำนานอาระเบีย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ